สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน บ่ายๆวันนี้ มาดริปกาแฟกินกันนะ ที่ผมกำลังจะดริปเนี่ยนะฮะ <coughs> เป็นกาแฟเอธิโอเปียเยกาเชฟนะครับ หน้าตาของเม็ดดิบเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะ เม็ดที่คั่วแล้วผมลืมลืมถ่ายก่อน แล้วค่อยบดนะ เหลืออยู่แก้วสุดท้ายพอดีเลย นะครับ เราจะดริปกินตอนบ่ายๆแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า ลักษณะ character เฉพาะของไอ้เจ้าตัวเอธิโอเปียเยกาเชฟเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะยังไงบ้าง นะครับ เอธิโอเปียเยกาเชฟนะฮะ เป็นกาแฟที่มีชื่อเสียงมากนะครับของประเทศเอธิโอเปีย นะฮะเรียกว่า พระเจ้าเนี่ยมอบรางวัลชดเชยความ แห้งแล้งของภูมิประเทศ ให้ได้มีกาแฟที่ดีๆดื่มกัน นะฮะ เม็ดเขาไม่ค่อยใหญ่นะฮะ จะออกเรียวๆยาวๆด้วย นะฮะแต่จุดเด่นเนี่ยเขาเนี่ยเหลือเฟือเลย นะเยกาเชฟเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ย นะฮะ ลักษณะเฉพาะมันจะออกไปในแนว กลิ่นหอมผลไม้ดองนะครับ ท่านนึกภาพดูเลยมะนาวดอง นะ กลิ่นหอมผลไม้ดอง ที่ชัดเจนมากๆนะเมื่อเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะได้ความหอมของอโรมา นะฮะแล้วก็ความเปรี้ยว แต่ไม่ใช่เปรี้ยวแบบมะนาวนะฮะ เปรี้ยวแบบชุ่มๆเปรี้ยวอมหวานอะไรประมาณนั้น นะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับที่ทำให้ คอกาแฟทั่วโลกเนี่ยใฝ่ฝันหาซะเหลือเกิน นะราคาค่อนข้างแพงนะครับ ขายกันอยู่ตกกิโลหนึ่งประมาณ สองพัน บาท นะครับ เห็นไหมฮะพอผมใส่น้ำร้อนเข้าไปเนี่ยถ้า YouTube ออกกลิ่นได้เนี่ย ท่านจะมีความรู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่มันหอมวิเศษมากเลยนะครับตัวนี้ นะฮะกลิ่นหอมโชยขึ้นมานะสารพัดดอกไม้แล้วก็ผลไม้ดองออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนมากๆนะนี่คือเอธิโอเปียเยร์เชเฟ่ นะฮะเดี๋ยวขอใช้เวลาสัก สองสาม นาทีนะ อ่าค่อยๆ drip ให้มันลงมาเนี่ยท่านดูสีของมันเนี่ย นี่ผมผมคั่วออกในแนว มีเดียมซะด้วยซ้ำไปนะครับ นะบังเอิญลูกค้าผมที่สั่งมาเนี่ยอยากจะให้คั่วออกมาทางมีเดียมขึ้นมาหน่อย นะฮะ เพราะว่าถ้าคั่วอ่อนมากเนี่ย acidity เขาจะเหลือเยอะเหลือเกิน นะบางทีมันอาจจะเปรี้ยวเกินไปสำหรับบางคนนะ แต่ส่วนตัวผมเองชอบแบบนั้นนะฮะ ก็เลยว่าอ่ะในเมื่อมันเหลือก็ทำคลิปซะ นะฮะนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยเราจะดริปด้วยตะแกรงของ อี เอ็น บี นะครับซึ่งเป็นตะแกรงดริปคุณภาพสูงของประเทศอิตาลีนะ ท่านเห็นอะไรไหมฮะเวลาผมเทตะแกรงดริปอ่ะผมแกล้งทำให้มันเปื้อนๆดูนะอ่ะ เนี่ยเนี่ยเวลาผมราดน้ำร้อนลงไปเนี่ย นะฮะมันเหมือนกับไม่เปื้อนเลยนะ ค่อนข้างคุณภาพดีมากๆนะ อี เอ็น บี ตัวนี้ นะครับเนี่ยครับ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆดริปแล้วท่านดูความใสของ ของน้ำกาแฟนะมันกรองได้ละเอียดดีมากๆนะฮะเนี่ยคือ สามารถดื่มได้แบบ นะลื่นคอนะ หอมมากนะฮะกลิ่นรสชาติของผลไม้ดองเนี่ย นะแหมผมนึกถึง กระดูกหมูต้ม ไอ้นี่เลยนะฮะมะนาวดองเลย นะฮะ ถือว่าเป็นกาแฟชั้นนำอีกแบบหนึ่ง นะฮะที่ผมอยากจะให้ท่านเนี่ย ได้ลองหาโอกาสมาสัมผัสบ้างบ้าง กิโลหนึ่งสองพันบาท เหมือนแพงนะ แต่ถ้าผมบอกว่าท่านอย่าไปซื้อทีกิโลเลย สั่งทีสองร้อยกรัมถุงเดียวเนี่ย สอง สองร้อยกรัมเนี่ยนะฮะสี่ร้อยบาท นะฮะเอามาดริปอย่างเงี้ยนะ ได้ยี่สิบแก้วนะฮะได้ดริปได้ยี่สิบแก้ว นะผมดริปสิบกรัมเนี่ยนะฮะได้ยี่สิบแก้วเลย ตกแก้วหนึ่ง ยี่สิบบาทครับ แก้วหนึ่งยี่สิบบาท ไม่ใช่กาแฟที่เราจะกินไม่ได้ถูกไหมฮะ นี่คือเสน่ห์นะของการดื่มกาแฟดริปเองที่บ้าน นะท่านจะได้กาแฟดีๆรสชาติ เยี่ยมนะฮะในราคาสบายกระเป๋าเลย นะฮะนี่ เนี่ยเราก็จะ ลงน้ำกาแฟอีกสัก รอบหนึ่งนะฮะ นะ ทีนี้ เรื่องกลิ่นรสเนี่ยผมไม่พูดมากหรอก อยากจะให้ท่านมาลองด้วยตัวของท่านเอง แล้วท่านจะรู้ว่า สุดยอดของกาแฟดริปเป็นยังไงโดยใช้กาแฟเอธิโอเปียเยเกเชฟนะครับฝากเอาไว้ท่านถ้าสนใจสั่งซื้อผ่านทาง Shopee หรือทาง ทาง Lazada ได้เลยท่านสามารถช็อปที่โน่นได้อย่างสะดวกสบายค่าส่งก็ถูกด้วยนะครับ ในบางจังหวะนะครับ เราก็จะมีโปรโมชั่นร่วมกันกับทางเว็บเขาตลอดนะไม่เคยพลาดเลยเพราะผมได้ให้นโยบายน้องๆว่า ร่วมโปรโมชั่นตลอดให้คนได้กินกาแฟดีๆราคาถูกๆทีนี้ เรามาถามกันว่า ราคากิโลละ สองพัน บาทเนี่ย แล้วเอามาขายได้เหรอ นะฮะ แล้วเราจะต้องขายกันแก้วหนึ่งเท่าไหร่ นะ เนี่ยผมอยากให้ท่านมองดูตัวเลขนี้นิดหนึ่งนะฮะ นะ <coughs> ผมจะลองคำนวณดูนะว่า ถ้า สมมุติว่า นะผมก็หวังว่าท่านจะมองเห็นตัวเลขอย่างนี้นะ นี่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 ผมลองคำนวณให้ดูเลย นะฮะเอาละตรงนี้ผม อ่ารีบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่ะ ลองดูสินะฮะ โอ้โห สุดยอด นะฮะ แล้วลองมาดูกันว่า สมมุติถ้าท่านจะเอาไปดริปขายนะ นะฮะ กาแฟทั่วไปเนี่ยที่ขายกันอยู่อาราบิก้าบ้านเราเนี่ยนะ กิโลสี่ร้อยยี่สิบบาทนะครับ ถ้าท่านใช้สิบกรัมเนี่ย ต้นทุนมันจะตกสี่บาทยี่สิบสตางค์ นะฮะเอาละ ท่านเอาไปขายสามสิบบาทซึ่งเป็นมาตรฐานกาแฟร้อนทั่วๆไป americano เนี่ย ก็ถือว่า นะราคาสมเหตุสมผล ถูกที่สุดแล้วล่ะครับในราคาขนาดนี้ เชื่อมั่นว่ากาแฟร้อนเนี่ยในกิโลเอ้ยแก้วหนึ่งสามสิบบาทเนี่ย ท่านจะหาทานได้ยากด้วยส่วนใหญ่ก็จะไปสี่ห้าสิบบาทหกสิบบาทแปดสิบบาท นะครับ สมมุตินะฮะ ใช้กาแฟทั่วไป นะฮะ ต้นทุนสี่บาทกว่าขายสามสิบบาทท่าน happy แล้วใช่ไหม นะเห็นไหมฮะ สมมุติถ้าท่านใช้โคลัมเบีย หรือบราซิลก็ได้ ราคาตกกิโลพันหนึ่งร้อยเนี่ยนะฮะ ต้นทุนมันจะเป็นสิบเอ็ดบาทนะครับ พอต้นทุนสิบเอ็ดบาท <coughs> บางท่านนะมีอยู่สองวิธีคิดนะ จากสี่บาทเป็นสิบเอ็ดบาทมันแพงขึ้นมาอีกสามเท่า ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ราคาขายควรเป็นสามเท่าของสามสิบบาท ท่านสามารถทำได้ครับ เก้าสิบบาทใส่เข้าไปได้เลย นะแต่ถ้าผมมองอีกมุมหนึ่งอะว่า ถ้าผมจะขายกาแฟร้อนให้ได้วันหนึ่งสี่ห้าสิบแก้วหรือมากขึ้นที่สุดเนี่ย ผม อาจจะตั้งว่า ในเมื่อ บราซิลหรือโคลอมเบียเนี่ย มันกิโลหนึ่งไอ้แก้วหนึ่งต้นทุนสิบเอ็ดบาท สูงกว่ากาแฟธรรมดาเนี่ย สี่บาทเนี่ยนะก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดบาทนะฮะ นะ ถ้าผมจะขายสามสิบเจ็ดบาทผมขายได้ไหมฮะ สมมุติว่าผมขายสามสิบเจ็ดบาทก็เท่ากับว่าผมขายกาแฟร้อนเพิ่มได้อีกแก้วหนึ่ง แต่ผมสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าอย่างมหาศาลเลย สามสิบเจ็ดบาทน่าเกลียดขายถูกเกิน สี่สิบบาทก็ได้ หรือห้าสิบบาทก็ยังได้ครับ นะฮะ ราคาห้าสิบบาทต่อแก้ว ผมรับรองว่าน่ารักกว่าเก้าสิบบาทแน่นอนนะ นะฮะท่านลองนึกภาพตรงนี้ดู ในครั้ง เปรียบเทียบกับ เอธิโอเปีย กาแฟเนี่ยกิโล สองพัน บาทที่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะฮะ ต้นทุนมันตกยี่สิบบาท ถ้าผมเอาส่วนต่างของยี่สิบกับสี่บาทเนี่ยก็คือสิบหกบาทมาบวกสามสิบบาทเนี่ยกลายเป็นสี่สิบหกบาท ผมขายเอธิโอเปียในราคาแก้วละห้าสิบบาท ผมยังมีกำไรมากเกินไปอีกสี่บาทท่านว่าจริงไหม นะ หรือผมบอกว่าเฮ้ย นะ ผม จะขายสักหกสิบบาทได้ไหม หรือเจ็ดสิบบาทได้ไหม แน่นอนท่านสามารถทำได้ เพราะราคาอยู่ที่ตัวท่านนะครับกำหนดเลย ท่านอยากจะได้แบบไหน ท่านอยากจะได้ใจของลูกค้า นะฮะ ท่านก็ทำแบบที่ผมแนะนำว่า บวกเข้าไป นะบวกส่วนต่างของต้นทุนเข้าไปเพื่อที่จะเป็นราคาขายแบบนี้ นะฮะหรือถ้าท่านมองอีกมุมหนึ่งว่าอ้าว จากสี่บาทเป็นยี่สิบแพงขึ้นห้าเท่าเพราะฉะนั้น เอธิโอเปียของผมจะต้องเป็นแก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ท่านลองคิดดูเอาเหอะว่า ท่านควรทำแบบไหน นะฮะผม ทำได้เพียงแค่ให้ไอเดีย นะครับ ไม่สามารถกำหนดให้ท่านทำได้นะครับ นี่คือไอเดียเล็กๆน้อยๆอีกหลายๆมุมซึ่ง ผมอยากจะให้ท่านลองดูนะครับว่า เออเราทำให้ลูกค้าเข้าถึงกาแฟดีๆนะฮะจากทั่วทุกมุมโลกได้นะฮะ ลูกค้าเขาไม่ไปไหน เขาจะมาเป็นลูกค้าขาประจำ ถ้าเมื่อไหร่ท่านมีลูกค้าขาประจำไม่มีมนุษย์ที่ไหนในโลกมานั่งกินกาแฟคนเดียวได้ทุกวันหรอกครับ เขาจะชวนเพื่อนของเขามาด้วย นั่นก็คือท่านก็จะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปด แปดเป็นสิบหกนะครับ เนาะ ฝากท่านเอาไว้พิจารณา นะฮะ ผมไม่พูดเรื่อง character จุดเด่นของรสชาติมากมายหรอกวันนี้ เพราะมันดีจนไม่รู้จะพูดยังไงอยู่แล้ว นะให้ท่านมาลองทำเองมาลองสั่งไปทานเอง ที่นี่เรา <coughs> จะคั่วเมื่อได้รับออเดอร์เท่านั้นนะครับ เราจะไม่มีการคั่วทิ้งเอาไว้แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นท่านวางใจได้เลยว่า ท่านจะได้กาแฟที่คั่วสดใหม่ ทุกซองจะมีวันที่ประทับเอาไว้เลยว่าคั่ววันที่เท่าไหร่ ท่านเอาไปใช้งานก็อย่าให้มันเกินสามอาทิตย์นะฮะ ก็ขอฝากเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องกาแฟเอาไว้สั้นๆแค่นี้ทำยาวเกินเดี๋ยวท่านจะเบื่อเอา นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีอะไรดีๆมาให้ท่านอีก นะฮะ ผมยังมีไอเดียอีกอันนึงนะครับ เคยพูดกับท่านเอาไว้ว่าหากท่านเป็นเจ้าของร้านกาแฟ อยากจะโปรโมทกาแฟของท่านนะครับ ให้ท่านทำคลิปนะ ถ่ายทำเลยร้านกาแฟของท่านเนี่ย นะมีมุมไหนที่น่าสนใจนะครับ ผมจะเอามาเรียบเรียงแล้วก็อัปโหลดเป็นร้านกาแฟแนะนำ ให้ทุกๆท่านได้ทราบนะครับ ทักทายนะฮะมาที่ ด้านล่างนี้ได้เลยนะแล้วเราก็จะส่งลิงก์ให้ท่านอัปโหลด นะข้อมูลมานะครับ อขอสักประมาณ หกเจ็ด นาทีก็ได้นะครับถ่าย มือถือของท่านนี่แหละถ่ายที่บ้านเลยที่ร้านของท่านเลย มีเมนูไหนที่อยากจะให้แนะนำ นะ มีเมนูไหนที่อยากให้แนะนำนะครับ ผมขอเอาแค่เฉพาะในพื้นที่นะในร้านนะครับคนไม่ต้องนะครับผมจะบอกให้หมดแหละว่าร้านท่านเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนเพื่อที่ให้แฟน ขากาแฟเนี่ยเวลาเดินทางผ่านเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้ถือเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลแนะนำลูกค้าให้กันและกัน นะฮะวันนี้ขออนุญาตกลับลาก่อนนะครับหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดนะครับ นะ plus กำลังมานะครับอย่ากาดตก ต้องระวังตัวนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดประเทศแล้ว นะเราต้องมีสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ